ซูเปอร์โพลเผย ประชาชนเอือมระอาพฤติกรรมสสทำสภาล่มซ้ำซาก แบ่งข้างมุ่งหาแต่ผลประโยชน์ วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นพดล กรรณิกา ผู้อำนวยการสำนักวิจัยซูเปอร์โพลเปิดเผยผลสำรวจเรื่อง ผู้แทนราษฎรกับความหวังใหม่ กรณีศึกษาประชาชนทุกสาขาอาชีพทั่วประเทศ จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตัวอย่าง ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ทั้งนี้เมื่อถามถึงความเข้าใจของประชาชนต่อหน้าที่ของผู้แทนราษฎร พบว่าร้อยละ ห้าสิบเอ็ด ระบุว่าผู้แทนราษฎรหรือสสมีหน้าที่อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล ร้อยละ สี่สิบสี่จุดเก้า ระบุว่ามีหน้าที่เห็นชอบกฎหมาย ร้อยละ สามสิบสองจุดเจ็ด ระบุว่ามีหน้าที่พิจารณากฎหมาย ร้อยละ สามสิบจุดสาม ระบุว่ามีหน้าที่พิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี ร้อยละ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด ระบุว่ามีหน้าที่เสนอกฎหมาย ร้อยละ ยี่สิบสามจุดเจ็ด ระบุว่ามีหน้าที่ช่วยเหลืองานศพ งานบวช พบปะประชาชนในงานต่างๆ ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดหก ระบุว่ามีหน้าที่ตั้งคณะกรรมาธิการชุดต่างๆ และร้อยละ สิบสี่จุดแปด ระบุว่ามีหน้าที่เห็นชอบตั้งคนเป็นนายกรัฐมนตรี ผู้อำนวยการซูเปอร์โพลกล่าวว่าที่น่าพิจารณาคือประชาชนเข้าใจว่าหน้าที่ของผู้แทนราษฎรคือช่วยเหลืองานศพ งานบวช พบปะประชาชนในงานต่างๆ มีสัดส่วนมากกว่าหน้าที่ในการเห็นชอบตั้งบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีเสียด้วยซ้ำ อาจเป็นผลมาจากข่าวสารที่ออกไป เน้นอำนาจการตั้งบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีในมือของวุฒิสภามากกว่าหน้าที่ของผู้แทนราษฎรหรือไม่ เป็นประเด็นที่น่ามีการพิจารณาเสริมสร้างความเข้าใจของประชาชนให้ถูกต้องมากยิ่งขึ้น ผู้อำนวยการซูเปอร์โพลกล่าวต่ออีกว่าที่น่าเป็นห่วงคือส่วนใหญ่หรือร้อยละ เก้าสิบสี่จุดแปด ระบุว่าความเสื่อมของสสหรือผู้แทนราษฎรคือทำให้สภาล่มซ้ำซาก แจกกล้วย มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม เสียบบัตรแทนกัน รองลงมาคือร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดเก้า ระบุว่ารัฐสภาไม่เป็นต้นแบบของความรักความสามัคคีของคนในชาติ แบ่งขั้วแบ่งข้าง มุ่งหาแต่ผลประโยชน์ ร้อยละ เก้าสิบเอ็ด ระบุว่าผู้แทนราษฎร หรือสส เป็นต้นตอการทุจริต แสวงหาผลประโยชน์จากการประมูลโครงการต่างๆ และร้อยละ เก้าสิบจุดห้า ระบุว่าความเป็นสสหรือผู้แทนราษฎรเป็นสมบัติประจำตระกูล สืบทอดต่อๆกันได้ เมื่อถามถึงผู้แทนราษฎรที่ประชาชนคาดหวัง ว่าจะทำหน้าที่สสที่ดีในสภาผู้แทนราษฎร พบว่าร้อยละ ห้าสิบ สี่จุดเก้า ระบุถึงนายเอกสิทธิ์คุณานันทกุล นายธนกรวังบุญคงชนะ นางวรัยพรรัตนเศรษฐ์ที่มาจากพรรคพลังประชารัฐร้อยละ ห้าสิบสี่ ระบุถึงนายชัยทิพย์กมลพันทิพย์ นายอิสระพงษ์มากอำไพ นาวาตรีสุธรรมระหงษ์ที่มาจากพรรคประชาธิปัตย์ร้อยละ ห้าสิบสามจุดหก ระบุถึงนายเดชทวีศรีวิชัย จากพรรคเสรีรวมไทยร้อยละ ห้าสิบจุดหก ระบุถึงนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์จากพรรครวมพลังร้อยละ ห้าสิบจุดสาม ระบุถึงนางบุษรินทร์วรพัฒนานันท์จากพรรคเพื่อชาติ และร้อยละ สี่สิบแปด ระบุถึงนายรองรักบุญสิริจากพรรคประชาภิวัฒน์เป็นต้น ที่น่าสนใจคือส่วนใหญ่หรือร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดสาม ยังหวังมากถึงมากที่สุดต่อผู้แทนราษฎรคนใหม่ที่จะทำหน้าที่ที่ดีในสภาผู้แทนราษฎร ในขณะที่ร้อยละ ยี่สิบห้า มีความหวังปานกลาง และร้อยละ เจ็ดจุดเจ็ด หวังน้อยถึงไม่หวังเลย